โอ้ย
ดู ดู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 
ทุกคน
เนี่ย
ระวังเหยียบนะ
นี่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 
ทุกคนค่ะตุ้มๆสวยมาก โอ้ปันไม่ได้เจอหมูใหญ่ๆแบบนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
นี่ จะให้ดู
และแล้วหมู่บ้านปันก็เห็ดขึ้นนะคะปันได้หาเห็ดแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ เห็ดโคน ดอกใหญ่ นี่ทุกคนโอ้โหหมู่นี้นะคะเยอะมากนะ
โอ้ยอุ้มมาทั้งกองได้เลย
เนี่ย สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี วันนี้นะคะปันก็ขึ้นเขามาหาเห็ดแต่ว่าตากล้องอ่ะเขาไปก่อนหน้าปันแล้วนะคะ นี่มาก เขาไปก่อนหน้าปันเขาไปดูแล้วเราว่ามันขึ้นหรือยังอากาศมันร้อนอบ แล้วเขาไปถึงเขาเจอนะคะแล้วเขาก็ โทรตามปัน ไม่มีอะไรเนกว่านี้แล้วนะคะ ดู ดูปันเดินขึ้นมา ไม่ไหวทุกคนเหนื่อยมากจะหอบตอนเนี้ย เข้าไปหาเห็ดเตรียมตัวให้พร้อม เห็ดอะไรเนี่ยต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะยุงเยอะมาก ก็ เขาเจอเห็ดแล้วเขาบอกหมู่เนี้ยใหญ่มากเดี๋ยวปันก็จะพาไปดูนะคะทุกคน แล้วปันก็มากับน้องหมาหนึ่งหนึ่งชีหนึ่งตัวแหละเออหนึ่งตัวแล้วเขาอะน้องหมาก็ น้องหมาก็เดินไปแล้วแล้วปันอะพาน้องหมาปันหลง มาต้องตรงขึ้นมานะคะแต่ปันปันพาไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวหมาจะไม่เชื่อใจปันแล้วเพราะว่าปันพาเขาหลง เดี๋ยว พอปันไปถึงแล้วเนี่ย ปันก็จะถ่ายให้ดูว่าเห็ดหมูเนี้ยใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวตามไปรับชมกันค่ะทุกคน เฮ้ยนี่มากเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ เข้ามาจะถึงแล้วนะคะน้องหมาดีโดดีโดเข้ามารับก่อนเลย พี่เหลืองนะดีโดไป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 จะถึงแล้วจะถึงแล้วทุกคน ไปไปไปนำไปเลยค่ะนำไปเลยค่ะลูก ไป นี่ดีโดเขารู้ทางนะคะ แน่แน่พามันเข้าไปด้วยไปลูกไป นี่ดูทางเข้าสิคะทุกคน ลำบากมากนะ นี่ข้างหลังเอานี่มาด้วยตะกร้า ก็อย่างที่ปันเคยบอกไปอ่ะ มีพี่พี เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่เอาตะกร้าไปคือ ลำพังเดินขึ้นมาตัวเปล่าเนี่ยก็อยากจะทิ้งทุกอย่างแล้วนะคะเพราะว่าทั้งร้อนทั้งอบ ไงทะเลาะกันอีก ไหนจะตะกร้าอีกอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ยุงเยอะมากนะคะ นี่ไป มันก็เลยถ้าสะดวกสบายเนี่ย ปันก็เลยอันไหนไปเก็บให้แบบสะดวกสบาย ปันก็อยากจะใช้ ตะกร้านะคะ ถ้าเกิดว่าอันไหนมันไม่สบายอ่ะ ปันก็ต้องแบบ อะไรอะ อะไรเนี่ยน้องหมา ปันก็ต้องใช้ถุงดีกว่านะ มันสะดวกสบายกว่านะคะ เนี่ยหันกล้องไปสิ ดู ปันต้อง ย่อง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 เดินย่องย่องเอานะ เนี่ย เราฟันไม่ไหวนะคะ เพราะว่าทางไปอีกไกล ไปสิมานั่งกองตัวตรงนี้อีกยุงก็เยอะ ไป แล้วทีแรกจะตามมาทำไมอะเออ ใครบอกให้ตามมานะ
เตรียมพร้อม จะเจอหรือยัง
เตรียมพร้อมจ้า ตานี่มองหาเห็ดอย่างเดียวเลย
ไม่ได้เจอนานแล้ว ดูนั่นนะ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ ดูทุกคน
มาหาหนา
เดี๋ยวเดินมาทางนี้ดิทางนั้นเดี๋ยวเดินเหยียบ นี่นู่นน่ะ อุ้ย ดูอลังการ
โอ้ โอ้โหหนามไม่ใช่
ปัน
โอ้
เห็นยัง เดี๋ยวพาไปดูใกล้นะครับ
นี่โอ้ยทุกคน
ดู ดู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  เนี่ย
ระวังเหยียบนะ
นี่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 
ทุกคนค่ะตุ้มๆสวยมาก โอ้ปันไม่ได้เจอมูใหญ่ๆแบบนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
นู่น เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านู้นนะครับ นู่น เนี่ย
โอ้โห
ทางนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทางขวาบ้าง ตุบตูมอ่ะเห็นปะนู่นอ่ะอืม
โอ้
มีมี
ยดอกใหญ่มาก
มีใต้ดินยังมีอีกนะ
จริงปะ
เออ
ต้องค่อยๆแคะแล้วไปเราแคะกันเถอะ
ใช่
ทุกคนและแล้วหมู่บ้านปันก็เห็ดขึ้นนะคะปันได้หาเห็ดแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ เห็ดโคน ดอกใหญ่ นี่ทุกคนโอ้โหหมู่นี้นะคะเยอะมากนะ นี่ตุ่มๆกำลังขึ้นเลยค่ะมองเห็นไหมเนี่ยนี่กำลังพูจัดใต้ดินเลยค่ะ โอ้โหนี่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 ตะมุตะมิเต็มเลยทุกคนนี่หันไปทางนี้ นี่เยอะมาก โอ้โห
เอาทางนู้นดิ
เอาทางนู้นเอาทางนู้นนี่ค่ะทุกคน ซูมไปค่ะโอ้โหดอกใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะทุกคน อันนู้นก็เริ่มบานแล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมนะ เห็นไหมคะ กล้องโฟกัสเปล่าเนี่ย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 อือหือ เยอะมากนี่อีกค่ะ เพิ่งพูจัดใต้ดินก็มีนะคะ เดี๋ยวมาหมู่นี้เราจะแคะกันก่อนนะคะทุกคน โหยสวยมาก
ไม่เป็นไรแค่เลย
ดินนิ่มนี่
ดินนิ่มแต่รากไผ่เยอะมากครับ
มีแต่รากไม้ค่ะ เราก็พยายามแคะให้มันโวยวายแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ไม่ไหว
อืม อย่างนั้นแหละ
เห็ดนี้รวมกันทั้งดอกใหญ่ดอกเล็กค่ะทุกคน โอ้ยนี่อันนี้ตรงนี้จะเป็นดอกเล็กข้างหลังปันคือดอกใหญ่ค่ะ ตุ่มๆเพิ่งเพิ่งจะพูจัดใต้ดินก็ยังมีนะคะ เห็นแล้วหลายที่เขาได้หาเห็ดกันนานแล้วโอ้บ้านปันนะ เพิ่งจะมาเจอค่ะ อู้นี่
อุ้ย ระวัง เนี่ย สีดอกเรียงกันเลย
ถึงว่าเนาะให้คนราคาแพงนะคะ มันทั้งหายากทั้งลำบากแบบนี้นี่เอง
อืม นี่ครับ ดอกงามๆเลย
ทีมันก็ไปเกี่ยวกับรากไม้นะคะ อ่ะ
ขุดยากนะครับ ต้อง ต้องดูดีๆ มันรากไผ่มันเยอะมาก เดี๋ยวให้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูข้างๆก่อนนะครับ เนี่ย
รากไผ่รากไม้เต็มไปหมด
ไผ่ทั้งกออะ แล้วรอบๆมีแต่กอไผ่อะครับ มันก็ต้องขุดช้านิดนึง
รากไผ่รากไม้เต็มไปหมดเลย
ใช่
ทุกคนคะปันก็ไม่ได้ลีลานะปันก็พยายามจะรีบให้ไวที่สุด
อืม
เพราะปันก็ต้องไปดูที่อื่นต่อ
ใช่ครับโอ้ย บรรยากาศเงียบนะครับ พออยู่ในป่า นี่คือถ้าไม่พูดนี่ก็จะมีแต่เสียงยุงนะครับ
ไม่เงียบหรอกเพราะว่ายุงจะร้องตลอดแล้ว
บอกเลย
เอ เอฟ ซี ก็มาบอกว่า <laughs> ท่านผู้ชมก็มาบอกว่าปันปันได้ยินเสียงยุงชัดมากนะเธอ
อืม ต้องบอกว่าบางพื้นที่ ขุดลึกมากเลยนะครับแต่บางพื้นที่ขุดลึกไม่ได้อายกตัวอย่างนะครับ เนี่ย แค่นี้เอง มันถึงจะปลวกแล้วนะครับ
เออเนี่ยสุดแล้วเนี่ย
ใช่มันสั้นมาก
ทุกคนเห็นนี่จะเป็นโคลนมันใช่ไหมพี่
อืมเนี่ยตรงนี้คือขั้วที่ว่าต่อกำลังปลวก เนี่ย คือเราจะขุดลึกมากมากไม่ได้ บางจุดนะครับบางพื้นที่ก็ขุดยาวได้ แต่
ถ้าขุดลึกมากจะไปโดนจอมปลวก
ใช่ถ้าโดนจับปลวกเนี่ยมันมันกระทบกระเทือนอ่ะ ปีหน้ามันอาจจะไม่ออกอีกก็ได้
บางทียุงก็เยอะจนเราไม่มีสมาธิขุดเห็ด
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องหมาปันน้องหมาปันบีบีไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูเหยียบเห็ดลูกหนูเหยียบเห็ดไม่เอาเดี๋ยวหลบไปก่อนค่ะหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวยุงกัด ไปไปหลบที่อื่นก่อน้นะคะ
โอ ย
ไปหลบที่อื่นก่อนเอาไว้ไว้ เฮ้ยเฮ้ยไปหลบที่อื่นก่อน
ไปเร็วไปเร็วเร็ว
ขอร้องขอร้องลูกขอร้องหนูอย่าเพิ่งมากวนได้ไหมคะ
ไป นี่
เออ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่มาก หืมสวยมาก
ขี้ดินหนักเป็นก้อนเลยนะครับ
ดินเหนียว
อืม นี่อย่างนี้ เอาก่อน ดอกเดียวขี้ดินเบลเลอร์เลย
คลิปนี้จะไม่เงียบอีกต่อไป
เพราะยุงทั้งนั้น
ใครที่ชอบหาเห็ดก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าทั้งยากันยุง
อืม
รองเท้าบุ๊กอีก มันก็ค่อนข้างอันตรายนะ เวลาเราเดินเราไม่ค่อยได้ดูตรงทางเดินเรา
มองแต่เห็ด
ใช่ค่ะ
<laughs>
หมู่เฉพาะหมู่เนี้ยมีทั้งอุ่มๆ บานๆตุ่มๆ
อ่าใช่
ที่ขึ้นก็ยังมี
ใช่ อืม ยาว อ๋อนี่ก็มีอีก ยุงก็เยอะนะครับ นี่ก็โดนยุงกัดแล้วเหมือนกัน อยากจะโชว์บ้าง เพราะเป็นดินเหนียว
อืม มีแต่หนามระวังด้วย ข้างๆเนี่ยมีแต่หนามเลย อืม มันคิดว่ารากไม้จะทำให้มันหักได้เนาะ
ใช่ รากไผ่ทำให้มันหักเพราะ
ไม่ใช่รากไม้
ก็นั่นแหละ ก็ส่วนผสมมันก็มีรากไผ่ด้วย มันกรอบไง แล้วพอเราต้องงัดมันขึ้นมาแล้วว่ามันโดนขวางอะไรนิดหน่อยปุ๊บก็หักเลย ใช่ไหม
อืม
เนี่ย
ติดไม้ไหม
สำหรับ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ก็อย่าเพิ่งขัดใจนะครับ ถ้าไม่ลองมาขุดเอง
อย่าว่าแต่ เอฟ ซี ขัดใจเลยปานยังงง งงไง
ขนาดขุดเองยังขัดใจเลยครับ เห็ดมันเองก็กรอบอยู่แล้ว แล้วมาโดนรากไม้ สะกิดนิดหน่อยเนี้ยหักทันที แบบว่ามันกรอบจริงๆ
เนี่ยยังอยู่ใต้ดินอีกเห็นปะ
ใต้ดินก็มีอ่ะ
อืมเนี่ย
ดูดิเออ กำลังขึ้นเลย หัวเราะเป็นวันหัวเราะ หัวเราะทำไมเหรอ
หัวเราแห้งอะ
หัวเราะแห้งเหนื่อยใช่ไหม โอเคนะครับหมู่นี้ก็ครึ่งวันไปแล้วครับ พอดีวันละหมู่ก็พอนะครับ เออย้ายฝั่งบ้าง เอา
น้ำทิ่ม
มาดิย้ายฝั่งบ้าง
อันนี้เออยังขึ้นอยู่
ยังขึ้นก็มี แต่มันขึ้นไม่พร้อมกันอะ ถ้าเก็บไว้พวกนี้ก็บานก่อนเนาะ สวยสวย
หมูนี้ขายกี่กี่ร้อยดีคะ พันหนึ่งคะ
เพราะว่ากว่าจะขุดได้มันยากลำบากเหลือเกิน
ไม่ใช่ เห็ดมันแพงเหรอคะไม่ใช่ค่ะค่าขุดแพงกว่าค่ะ
โอ้นั่นขามันเหรอ อ๋อรากไม้ นึกว่าขาเห็ด ตกใจหมด กลับบ้านคือต้องนวดมือเลยนะครับ
ทีนี้ เอฟ ซี ทำอะไรกินกันบ้างคะ ส่วนปันก็ ยังไม่ได้กับข้าวนะคะนี่แหละกับข้าวของปันก็ อยู่บนเขานี่แหละค่ะหาเห็ดนะคะ
ต้มเค็ม ต้มใส่เกลือ
ใช่ค่ะเมนูก็ผัดกะเพราเอ้ย
ไม่ใช่
ผัดน้ำมันหอย
ใช่
ต้มเค็มซดน้ำนะคะก็คือได้รสชาติของเห็ดเต็มๆคืออร่อยมากค่ะ ต้มยำก็อร่อย
ดอกอ่อนนี่ดอกตูมนี่หวานหอมกรอบ เนาะ
อืมใช่เลย ค่ะมันยาวมันก็จะขูดง่าย
อุ้ย
ขออภัยค่ะทุกคน
หักเลยมันกรอบมากนะ
ยังใช้ได้นะคะเสียดาย
นี่ก็ลากไม้อีกนะ
อุอุ ทุกคนค่ะ ช่วงที่ปันเริ่มทำช่องมันใหม่แรกๆนะคะ ปันก็หาเห็ดแล้วปันก็ขุดสั้นค่ะ <laughs> แต่ว่าปันก็พยายามแล้วนะคะ ปันก็ เออ มันได้แค่นี้นะคะ ขุดสั้น
ปวกบางจุดบางพื้นที่มันลึกตื้นด้วยไง
นี่ค่ะ
โอ้ย นี่ต้องอย่างนี้ ต้องการยาวๆ
แทนโดนอะไรไม่รู้
รากไม้ทั้งนั้นแหละ มีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลย อืม นั่นแหละ ยกได้ทั้งหมู่เลยมั้งโอ้ย อุ้มมาทั้งกองได้เลย
อุ๊ย
ถึงจะปวกครับ
ใช่ ขออภัยค่ะ คือเวลาปันลงเห็ดไปอะค่ะ จะมีพี่พี่ เอฟ ซี ก็ทักมาถามนะคะว่า เอ้า ปันปันมีเห็ดไหมอะไรเงี้ย ทักมาซื้อ ขอซื้อ ปันก็ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าสมมติว่าปันหาวันนี้ใช่ไหม กว่าปันจะได้ลงคลิปอีกก็ประมาณสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่มีแล้วนะคะ เราก็
ใช่
เอามันที่ได้เราก็ได้ขายไปก่อนหน้านี้แล้วไง
ใช้เวลาตัดต่ออีกนะครับ
เราก็ทำกินไปแล้วนะคะใช่ใช่คลิปก็ต้องตัดต่ออีก
อืม
ก็รีบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะปันวันเนี้ยปันจะลอง ไม่ใช่เรื่องของเรื่องอ่ะ เขาส่งกันยังไง ปันส่งขายไม่เป็น แล้วปันก็ไม่เคยส่งของแบบนี้ แล้วเห็ดอ่ะ ปันกลัวว่าระหว่างทางอ่ะมันจะเสียหาย แล้วถ้ารีบจริงๆอ่ะ เขาให้ส่ง The Fat The Fat
อะไร แฟต
<laughs> The Fat แล้วแถวบ้านปันเนี่ยยังไม่มี The Fat นะคะ ปันก็เลยไม่ได้ส่งค่ะ จริงๆแล้วปันเนี่ยอยากจะไปขายเองนะ ลงไปในตลาดลาดลีแล้วก็ไปขายเองเลย ชอบขายของมากค่ะ มีโอกาสได้ไปขายของอย่าลืมมาอุดหนุนปันปันนะคะ มา มาดูเห็ดที่ปันได้ อื้อหือ ดูสิคะเฉพาะตุ่มๆเนี่ยได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ
นี่ อันนี้ ครึ่งตะกร้าเนี่ย
อืม
ดูดิ
เอาตุ่มๆลองก่อนนะ
ใช่ แล้วก็อันนี้บานๆคอมๆนะฮะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วครับ หนึ่งหมู่
เดี๋ยวปันก็จะลองไปดูหมู่อื่นนะคะ ว่าขึ้นหรือเปล่า ถ้าขึ้นเนี่ยเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย